โอเคเอาละฮะคุณผู้ชมในที่สุดนะครับ ผมก็ได้มาแล้วฮะ ดูดเลือดเลเวลหกนะครับ แล้วก็เป็น critical level หกนะฮะ ก็หาอยู่นานพอสมควรนะครับ กว่าจะได้มานะฮะ ก็ตอนนี้ผมพยายามจะทำเป็นดาบสองดาวนะครับ ตอนนี้ได้มาสองอันแล้ว อีกนิดนึงก็ใกล้จะได้แล้วนะครับสำหรับสองดาวนะฮะ ผมน่าจะใช้ยาวๆเลยนะครับ skill ดีมากนะฮะ ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปหากันด้วยนะฮะ โอเค เราเข้าเรื่องกันดีกว่านะคุณผู้ชม วันนี้นะครับก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้าจุดหนึ่ง นะครับ โอเค มีอะไรใหม่มากนะฮะ เริ่มจากเห็นชัดๆเลย กิจกรรมใหม่ อีเวนต์ สิบสาม วันนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ Toilet เนาะ ก็คร่าวๆ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูแล้วกันนะ โอเค มาแล้วครับผม เข้ามาในด่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวด่านก็เป็นเพลงเดิมเลย ผมชอบเพลงนี้มาก อ่าฮะ เขาบอกให้เราทำการปกป้องประตูนี้นะฮะ ทั้งหมด ห้าสิบ wave โอเค จัดไปนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือปกป้องไปเรื่อยนะครับ เพื่อทำการเก็บแต้มนะฮะ แล้วก็เอาแต้มไปซื้อฮีโร่ตัวใหม่นะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะ ก็กด auto farm ได้เลยนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ผมก็เก็บแต้มพอสมควรแล้ว อ่ะ ผมขออนุญาตออกก่อนละกันนะ มามามา จะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่ ผมได้มาแล้วฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน point นะครับ เป็น ที วี Man Woman โอ้โห จำได้ว่า ที วี Man ตัวก่อนนี่คือโคตรเก่ง เพราะฉะนั้น ที วี Man Woman มันต้องเก่งมากๆแน่ แล้วก็มีเป็นประดับอันใหม่นะครับ ใช้คู่กับตัว ที วี Woman เนาะ อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า กดซื้อไป อ่าฮะ แล้วก็กดประดับไปด้วย แบบนี้ โอเค แล้วก็มีอาวุธใหม่นะครับ อาวุธใหม่มาหนึ่งชิ้นนะฮะ เป็น Window Marker นะครับ ห้าพัน คล้ายๆกับเคียวนะ อันนี้ก็น่าจะเท่เหมือนกัน ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บก่อน <laughs> ตอนนี้ไม่พอนะครับคุณผู้ชม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี skill ใหม่นะฮะ อ่ะ skill ใหม่เป็น skill นี้นะครับ ดังกิตเอ็นนะฮะ ก็ skill นี้นะครับ จะแปรผันขึ้นอยู่กับอาวุธนะครับ ถ้าเราใส่อาวุธด่านสุดท้ายนะฮะ ก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค แต่ตอนนี้คือผมยังอัพไม่ได้ เพราะมันต้อง reborn ทั้งหมด หกสิบห้า ครั้งนะคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัว ที วี Woman ก่อนละกัน อ่ะ กดออกไป แล้วก็ติดตั้งไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ประดับของมันด้วย ประดับก็คือเพิ่ม critical ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะตีแรงน่าดูเลยนะเนี่ย ส่วน skill ติดตัวนะครับ เป็นเพิ่มเลือดบวกหนึ่ง แล้วก็โบนัสเพิ่มเลือดบวกหนึ่งนะฮะ ก็เป็นสาย heal เนาะ อ่ะ ออกมาดูกัน TV Woman ไม่ ทำไมเดินไปเดินมาอย่างนั้น ยืนนิ่งๆ โอเค นี่หน้าตาคือผอมเพรียวมากๆ หุ่นดีสุดๆไปเลย นะครับ ประดับก็อยู่ที่หน้าเขานะฮะ เป็นวงๆ อ่ะ หน้าตาเป็นยังไง <laughs> หน้าตายิ้ม ไปครับ เดี๋ยวเราไปลองดู skill กันนะฮะ ไป ลองดูด่านล่าสุดเลย เอ่อ ผมจะใช้เป็นสลิมแล้วกัน จะได้ถึกๆหน่อย อ่ะ ผมจะไม่ตี ลุยเลย TV Woman <laughs> เดี๋ยว ผมใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาแล้วทำไม ทำไมมันไม่ตี มันบอกว่าเมื่อมีการฮิลของตัวละครเรานะครับ จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะพอบสถานะล่องหนนะฮะ เป็นเวลา หก วินาที แล้วก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี สูงสุดนะครับ ก็ว่าง่ายคือหายตัวแล้วก็เพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอามาทำไมวะเนี่ย อันนี้น่าจะฮิวเลือดแรงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสาย damage นี่คือน่าจะสู้ Titan ที วี Man ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสาย heal นี้ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะฮะ ผมจะลองเปลี่ยน skill เป็น Counter Attack ละกันนะ จะได้ไม่เป็นการรบกวนการฮิวเลือดนะ ผมอยากรู้มันฮิวเท่าไหร่ แล้วผมจะถอดดาบดูดเลือดออกแล้วกันนะ อ่า ใส่เป็นดาบนี้ก่อน อ่าฮะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าฮิวเท่าไหร่ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ คือมึงไม่ช่วยกูตีเลย <laughs> คือ คือยืนเฉยๆว่างั้น นี่นี่นี่คุณผู้ชม หายตัวแล้ว แล้วยังไงต่อ หายตัวแล้วฮิวเลือดเหรอ มี cooldown บอกนะฮะ เป็นหลอดเส้นๆนะฮะ นี่ฮะ มันจะเป็นเหมือนตัวดำๆนะครับ แล้วก็ฮิวเลือดนะฮะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามัน มันมี cooldown ด้วย แล้วก็ในระหว่างที่มันฮิวเลือดคือมันตีไม่ได้นะครับ ดูจะเห็นนะฮะว่าผมตายเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปเลยคือไม่ work ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ไม่ work นะครับ ฮิวเลือดก็จริงนะฮะ แต่ว่าทำ damage ไม่ได้ ตัวเลือดนี้ผมว่าเอาไปเน้นพวกนี้ดีกว่านะ ตีดูดเลือดกับ critical damage นะครับ น่าจะดีกว่านะครับ ก็สรุปแล้วคือเราก็คงต้องใช้ Titan ที วี Man ต่อไปนะครับ Titan TV Man นี่คือสุดยอด สุดยอดของฮีโร่ของเราแล้วนะฮะ อันอื่นนี่คือ กากมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมดาวนะครับ จากเดิมทีที่เป็นดาบฉลามนะฮะ ตอนนี้ก็เป็น Sword Warrior นะครับ อันนี้ก็เป็นไอคอนหน้าชื่อนะฮะ ผู้ชมจะเห็นหน้าชื่อผมนะครับ นี่ฮะ มันจะเขียนว่าฮีเลียวนะครับ ฮีเลียวนี่คือเป็นฉายานะครับ มีกิจกรรมใหม่นะฮะ ก็มีสัญลักษณ์มากมายเลยนะครับ ก็ไปตามเก็บกันได้นะฮะ ถ้าดูแล้วเท่สุดน่าจะเป็นนี้นะครับ ล็อกอิน สิบสอง วันนะฮะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย content creator ผมอยากได้ ก็คือเขาบอกว่าจะต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนะฮะ ให้เป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพสูง คอนเทนต์ผมมีคุณภาพสูงนะคุณผู้ชม ผมทำคลิปเกมนี้มาตลอดนะครับ หวังว่าผมจะมี เออเขาเรียกว่าอะไร มีรางวัล content creator กับเขานะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมอยากได้มากเลย มี skill ใหม่นะครับ มีประดับ มีฮีโร่ มีกิจกรรมนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับ หนึ่งจุดเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็เป็นอัปเดตเบาๆนะครับ คนเล่นก็ลดลงไปเยอะนะฮะ ผมเข้าใจว่ามันเริ่ม มันเริ่มเขาเรียกอะไร มันเริ่มตันแล้ว แล้วก็มันเริ่มฟาร์มยากนะครับ ผมเนี่ย reborn ไปแค่ หกสิบเอ็ด ครั้งนะครับ แต่ว่าก็เริ่มตีไม่ค่อยไหวแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน ลาตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ <laughs> พ่นไฟ